สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เดี๋ยวฝนพามาเดินเล่นชนบทนะคะ นี่เป็น ชนบทนะคะ หลังเขา <laughs> บรรยากาศได้ยินเสียงแกะร้องไหมคะ <laughs> เป็นไงบ้างโควิดบ้านเรา อ้ายน้องร้องน้องร้องได้ยินน้องไหมคะ น้องร้อง รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ออกกำลังกายบ้าง วันนี้ฝนก็มาเดิน แต่วันนี้ร้อน อากาศร้อน ที่นี่ประมาณ 30 องศา ดูแกะ ดูแกะ <laughs> ดูแกะ เพื่อนๆดูแกะ เนี่ยค่ะ ชนบทอังกฤษก็ประมาณเนี้ย ชอบนะ ชอบอยู่ชนบท ชอบอยู่ชนบท มันได้ดูธรรมชาติ ดูนก ดู แกะ ดูม้า ดูอะไร หลายอย่าง โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตามมาเลย เดี๋ยวพาเดินดูธรรมชาติเนาะวันนี้เนาะ พักผ่อนสมองไปด้วยกัน จ้ะ ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศดีเนาะ มีลมเบาๆ อันนี้กังหันลม ภูเขาที่นี่จะไม่ค่อยมีต้นไม้ ไม่เหมือนบ้านเรา โอ้ยชอบอากาศแบบนี้ สวยดีเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดูวิวเมืองแมนเชสเตอร์นะคะเพื่อนๆ นี่ ดอกหญ้าก็สวยๆ นี่ค่ะ ดอกหญ้าสวยมาก สวยดีเนาะ ชุบ ฝนชอบมาเดินเล่นตรงนี้ ชอบมาเดินเล่นตรงนี้ มันเห็นวิว เดินออกกำลังกาย วันนี้ก็เดินกันไปคุยกันไปนะคะ อากาศดีมาก วันนี้อากาศดีมาก วิวสวยเนาะ นี่ค่ะเมืองแมนเชสเตอร์เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เมืองแมนยามเย็น <laughs> เดี๋ยวให้ดูวิว สวยดี วันหยุดสุดสัปดาห์ไปไหนกันคะเพื่อนๆ วันหยุดไปไหนกัน ล็อกดาวน์ เนี่ยค่ะ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์มันก็ สบายปอดดีเนาะ เดิน มาเดินออกกำลังกาย มาเกือบทุกวันเลย ต้นหญ้าก็สวยๆ ชอบต้นหญ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเดินกันไป <laughs> สวยดีเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเล่น วันนี้ฝนพามาเดินเล่นเนาะ อากาศดี